ทูสกชาดก ชาดกคือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในชาติก่อน เมื่อครั้งที่พระองค์บำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้อยู่ พระองค์ทรงนำมาเล่าให้พระสงฆ์ฟังในโอกาสต่างๆ จึงมีการเรียกเรื่องราวในอดีตของพระองค์นี้ว่าชาดก อารามทูสกชาดกกันได้เลยครับ ครั้งสมัยที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังชนบท หมู่บ้านหนึ่งในแคว้นโกศล พร้อมด้วยพระภิกษุสาวก ครั้งนั้นได้มีอุบาสกผู้หนึ่งได้นิมนต์พระพุทธเจ้า และพระภิกษุไปยังสวนของตน แล้วจึงถวายภัตตาหาร พร้อมทูลเชิญให้เที่ยวอุทยาน ภิกษุสาวกทั้งหลายจึงได้ลุกขึ้น แล้วชวนคนเฝ้าสวนไปเที่ยวชมอุทยาน เห็นที่โล่งเป็นหลุมบ่อ เกิดความสงสัยจึงถามคนเฝ้าสวนว่า ที่นี่มีรอยปลูกต้นไม้ แต่ไม่มีต้นไม้งอกขึ้นมา เพราะเหตุใด คนเฝ้าต้นไม้จึงบอกว่า บุตรชายคนหนึ่งของตนต้องการรดน้ำให้ถึงราก เมื่อแรกปลูกจึงถอนต้นไม้ขึ้นมาดูรากว่า สั้นยาวแค่ไหน จึงได้รดน้ำถูกต้อง เหตุนี้ต้นไม้จึงตาย เหลือแต่หลุมเปล่า เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นกลับมาก็ได้กราบทูลให้กับพระพุทธเจ้าฟัง พระองค์จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เด็กชายนั้นสำคัญผิด คิดว่าการทำเช่นนั้นจะเป็นการดีต่อต้นไม้ แต่กลับกลายเป็นทำลายต้นไม้ในสวนไป ใช่ว่าเขาคนนี้จะทำเฉพาะเวลานี้เท่านั้น ในชาติปางก่อน เขาก็เคยทำสวนผลไม้มาแล้วเช่นครั้งนี้ จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ได้มีงานเฉลิมฉลองทั่วพระนคร มีมหรสพการละเล่นรื่นเริงสนุกสนาน ฝูงคนพากันไปเที่ยวในงาน คนดูแลสวนอยากไปเที่ยวงานนั้นบ้าง จึงได้สั่งฝูงลิงที่ตนเลี้ยงไว้ในสวนให้ช่วยกันดูแลรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้ ตนจะเข้าไปในเมืองเพื่อดูการละเล่นสักเจ็ดวัน แล้วจะกลับมา ฝูงลิงต่างรับคำอย่างเต็มใจ ต่อมาหัวหน้าฝูงลิงบอกแก่ลิงทั้งหลายว่า เจ้าทั้งหลายจงหยุดรดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะการรดน้ำต้นไม้โดยที่ไม่รู้ว่ารากนั้นยาวหรือสั้นจะเป็นการเปลืองน้ำ ฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงช่วยกันถอนต้นไม้ที่ปลูกแล้วขึ้นมา ดูว่ารากยาวหรือสั้นแค่ไหน จะได้รดน้ำถูกต้อง ฝูงลิงต่างเห็นด้วยและแบ่งกันเป็นฝ่ายถอนดูราก ฝ่ายปลูกใหม่และฝ่ายรดน้ำ ทำอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา ในกาลนั้น พระบรมศาสดาได้เกิดเป็นบุตรชายตระกูลหนึ่งในนครพาราณสี มีกิจธุระที่ต้องไปในสวนนั้น และได้แลเห็นฝูงลิงพากันถอน ปลูก และรดน้ำต้นไม้ในสวนอยู่ จึงร้องถามฝูงลิงทั้งด้วยความแปลกใจว่า ใครใช้เจ้าทั้งหลายทำอย่างนี้ ฝูงลิงก็ตอบว่า นายฝูงสั่งให้ทำ ชายหนุ่มจึงพูดว่า ผู้ฉลาดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้บังเกิดผลดีไม่ได้เลย ฝูงลิงทั้งหลายจึงเถียงว่า ถ้าเราไม่รู้จักว่ารากไม้ยาวหรือสั้นแค่ไหน จะรดน้ำได้ถูกต้องอย่างไรเล่า เหตุใดท่านจึงว่ากล่าวติเตียนเรา บุตรชายของผู้มีตระกูลจึงได้ตอบโต้ไปว่า ฉันไม่ได้ติเตียนเจ้า เพราะเจ้ารับคำสั่งมา เจ้าก็ต้องทำตาม ผู้ดูแลสวนนี่ต่างหากที่โง่เขลา ไม่รู้ว่าผู้ใดควรใช้อย่างไรถึงจะดี เมื่อพระบรมศาสดาตรัสเล่าเรื่องจบลงแล้ว จึงตรัสต่อไปว่า ลิงนายฝูงได้เกิดมาเป็นบุตรชายของผู้ดูแลต้นไม้ในครั้งนี้ และเป็นผู้ทำลายต้นไม้ ส่วนบุตรชายของผู้มีตระกูลในครั้งนั้น คือตัวเราในครั้งนี้
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ทั้งสนุกทั้งแฝงความคิดเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับเรื่องอารามทูสกชาดก ซึ่งแฝงข้อคิดสำหรับเรื่องการคิดและการกระทำที่ไม่เป็นประโยชน์ ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ น้องๆอย่าลืมนำข้อคิดนี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันน้องๆ เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่ ไปทำพร้อมๆกันเลยครับ
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง อารามทูสกชาดก หมายถึงชาดกเรื่องใด ลิงรดน้ำต้นไม้
การกระทำของฝูงลิงใน
อารามทูสกชาดก
มีลักษณะอย่างไร
โง่เขลาเบาปัญญา อารามทูสกชาดก
พระพุทธเจ้าเกิดเป็นอะไร
บุตรชายของผู้มีตระกูล อารามทูสกชาดก
แฝงข้อคิดใด
การฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่มีความสุข เอาล่ะครับน้องๆได้เวลาเฉลยกันแล้วครับดูสิครับว่าทำถูกกี่ข้อ อารามทูสกชาดกหมายถึงชาดกเรื่องใด อารามทูสกชาดกหมายถึงชาดกเรื่องลิงรดน้ำต้นไม้
การกระทำของฝูงลิงใน
อารามทูสกชาดก
มีลักษณะอย่างไรความผิดของฝูงลิงใน
อารามทูสกชาดก
คือโง่เขลาเบาปัญญา
อารามทูสกชาดก
พระพุทธเจ้าเกิดเป็นอะไรเรื่อง
อารามทูสกชาดก
พระพุทธเจ้าเกิดเป็นบุตรชายของผู้มีตระกูล เรื่อง
อารามทูสกชาดก
แฝงข้อคิดการฉลาดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่มีความสุข
น้องๆครับหลังจากได้รู้จักกับเครื่องอารามทูสกชาดกไปแล้วน้องๆอย่าลืมเอาข้อคิดไปคิดและปฏิบัติตามด้วยนะครับเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ สำหรับครั้งต่อไปเราจะได้รู้จักกับเรื่องมหาวนิชชาดกน่าสนใจและน่าสนุกขนาดไหนเราไปติดตามกันครั้งต่อไปได้เลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ